เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าภายในอนาคตข้างหน้านั้น เราอาจจะไม่มีวินาทีให้เราใช้ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าในตอนนี้โลกของเรานั้นกำลังจะหมุนเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้ต้องลบวินาทีออกจากนาฬิกา การหมุนของโลกที่เปลี่ยนไปกำลังจะคุกคามเล่นกับความรู้สึกของเราเกี่ยวกับเวลานาฬิกาและสังคมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เพียงแค่ชั่ววินาทีเดียวเท่านั้น หากโลกหมุนเร็วขึ้น อาจต้องลบวินาทีออกจากนาฬิกา
นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ผู้รักษาเวลาของโลกอาจจะต้องพิจารณา
ลบวินาทีออกจากนาฬิกาของโลกเราในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ เนื่องจากโลกหมุนเร็วขึ้นเล็กน้อยกว่าแต่ก่อน การศึกษาวิจัยในวารสาร ระบุว่านาฬิกาอาจต้องข้ามวินาที ซึ่งเรียกว่า
อาทิตย์สุกทินเชิงลบ
ซึ่งจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเก้า นี้นะครับ นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ นักธรณีฟิสิกส์จากสถาบันสมุทรศาสตร์สคริปต์มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ซานดิเอโก หัวหน้าคณะวิจัยกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงการหมุนของโลกไม่ได้ทำให้เกิดหายนะหรืออะไรมากนัก แต่เป็นสิ่งที่น่าสังเกต และก็นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่บ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ปกติอย่างยิ่ง ซึ่งสาเหตุนะครับผมก็เกิดมาจากการละลายน้ำแข็งที่ขั้วทั้งสองของโลก และมีแนวโน้มที่จะทำให้การตัดสินวินาทีของโลกนี้ล่าช้าไปประมาณถึง สาม ปีเลยนะครับ